ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ ถ้าไม่ทวดก็ต้องสำนักอันนั้นน่ะ
ผู้ทำพิธีลำดับ7 แห่งหออาวุโสพิชิตมารผู้ทำพิธีลำดับ6เฉียนจุน
ข้าวเทียนน่ะ
รับคำสั่งมาช่วยเหลือที่ด่านเจียหลิง
พรหมยุทธ์พิชิตมารเขาแกร่งขึ้นกว่าตอนทำศึกที่เมืองซีลูอีกคนหน้าตาเหมือนเขาเป๊ะน่าจะเป็นพี่น้องฝาแฝดเมื่อรวมพลังกันถึงกับเป็นทิศทางกระบวนที่3มีไปไร้กับ13สุวรรณตีศูนย์ได้ทั้งที่ปีปีตงยังต้านไม่ได้เลย แรงกดดันหนักหน่วงมาก
อ๋อต้องมีคนมาช่วยถังซานแล้ว
ใครอ่ะมังกรเหรอ
นึกว่าจระเข้
ผู้ทำพิธีลำดับ
พรหมยุทธ์จระเข้ฮิรันผู้ทำพิธีลำดับที่2
จระเข้
อาจารย์เขาก็มาด้วยเหรอเนี่ย
ลำดับ2
ฟาบาท ทรงถอยไปก่อน
จะปล่อยปีปีตรงไปไม่ได้เด็ดขาด
บังอาจ ย่อ
ตอนนี้สถานการณ์คับขันต้องหาทางกอบกู้สถานการณ์
คนช่วยเยอะเกินปีปีตรง
ตอนนี้อ๋องหลันเฮาโจมตีเข้าด่านเจหลิงได้แล้วข้าศึกเสียหายหนักฝ่าบาทนี่เป็นโอกาสดีที่จะกวาดล้างจักรวรรดิวิญญาณยุทธโปรดมีบัญชาให้รุกโจมตี
อย่าพึ่งเถอะลูกพี่ใจเย็น
ตอนนี้ยังไม่ควรเสี่ยง วิญญาจารย์ของศัตรูยังไม่เผยศักยภาพมีราชธินานามยังไม่ออกมาทำศึกอีกมาก หากผีผลามเข้าไปเกรงจะถูกซุ่มโจมตี
ท่านราชครูก็กล่าวมีเหตุผล แต่ว่าสถานการณ์รบพลิกผันเร็วหากพลาดโอกาส
ลูกน้องแกยังตายไม่หมดอีกเหรอ
ตั้งหลักได้เราจะลำบากเอง
แกเข้าไปจน
บัญชาให้รุกคืบ
ฟาบาท
ราชครู เรื่องนี้มีผลต่อชะตาจักรวรรดิ ข้าจะเป็นต้องทุ่มสุดตัวเจ้าพลเกอหลงถ่ายทอดคำสั่ง ทุ่มเทสุดกำลังยึดด่านจีหลิงให้ได้
พระเจ้าค่ะ
ไม่ฟัง ทำไมไม่ฟังอาจารย์ใหญ่
เจ้าหนุ่ม ฝีมือเจ้าก้าวหน้าขึ้นอีกแล้ว ตอนนี้ข้ามขั้นถึงระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ข้าพิชิตมารรู้ว่าสู้ตัวต่อตัวข้าไม่ใช่คู่มือแต่ถ้าข้าพี่น้องรวมพลังกัน อย่าว่าแต่เจ้าเลย ต่อให้ท่านผู้ทำพิธีจะล้มข้าก็คงไม่ง่ายนักหรอกเจ็ดอย่าพูดเหลวไหลนะ
เขาไม่ได้โอ้ ผู้ทำพิธีคู่นี้พี่น้องกันแท้ๆร่วมงานกันหลายสิบปีพวกเขารู้ใจกันยิ่งกว่าผู้ใด เมื่อรวมพลังกันก็จะแกร่งกว่าราชธินานามระดับ 98 หรือเกิน 99 แต่ข้าปรับมือกับปีปีตรงไปหลายครั้งผลาญพลังวิญญาณไปมากตอนนี้เรี่ยวแรงไม่ได้ดังใจ
โอ้โห
พี่ซาน เสี่ยวซานเรามาช่วยแล้ว
มาช่วยหรือมาเป็น
อย่าเข้ามา
<chuckles>
สั่งการให้ทัพเทียนโตที่รุกเข้าเมืองมา
ถอยไป
ถอยทัพเดี๋ยวนี้
เออ
เสี่ยวซาน
เร็ว
พี่ เสี่ยวอู่ไปเร็วพี่สางคิดว่าเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของสองคนนี้ ต่อให้เราร่วมวงต่อสู้ก็เป็นได้แค่ตัวถ่วง
ใช่ เออ
น้องฉลาดมากนี่ของหลงเป็นคนที่แบบเป็นแม่ทัพได้เลยอะ
เออ เป็นคนที่แบบมองปุ๊บก็รู้เลยสถานการณ์เป็นยังไง
ไม่ใช้อารมณ์เป็นหลักใช้แบบเหตุผลและสถานการณ์ว่ามัน
อืม ใช่
แต่สัญญาเดินทัพเสี่ยวเปิงท่านบ้าไปแล้ว
เป็นยังไง เออเสี่ยเปิงพี่เสี่ยเปิงฟังอาจารย์ อาจารย์บอกว่าถอยทัพ โอ้ยเอามาตุยอีกแล้ว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
จะเหลือกี่คนเนี่ยกองทัพเทียนโตเนี่ยจะเหลือกลับบ้านกี่คนเนี่ย
งั้นก็ให้มันยุบไปซะ
เนาะหัวหน้าไม่ยอมแบบฟังใครเลยอะแล้วแบบเสี่ยเปิงก็โอ้ย
<chuckles> เออ ทั้งที่เขาบอกว่า
ฝ่าบาท
แทนที่ให้สู้ให้เสร็จก่อนค่อยมายึดก็ยังทันเลย
จะรีบทำไมขนาดมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น <laughs> กองทัพมัน
เออ มีแต่คนปกติอ่ะ
เออไม่ได้มีวิญญาณจะวิญญาณยุทธเอาแค่สะดุดขาก็ล้มแล้วนะ
เอา เดินก็สะดุดเพราะไม่ใช่อีก
<laughs> นึกว่าเดินสะดุด
ทหารอีกด้านหนึ่งนะ
ขาเลยนะเดินสะดุดขาตัวเอง
<chuckles>
ก็โบบาเกิน
เอ้า โอ้กลัวเขาแทงไงก็เลยแบบยอมแพ้
หมดเลยใช่ไหมนี่หมดกองทัพแล้วเนาะโอเคเก็บทีเดียว <laughs> เก็บทีเดียว
ดูเออเออนั่นไง เออ แตก
ทางเข้าถูกปิด
โอ้ย
ค่ะ
เก็บไม่จำนะกองทัพอ่ะ
เราถอยกลับไม่ได้แล้ว
สมควร
โอ้ยขัดใจอ่ะ
เอา เนาะเอาไปให้หมดหมดแล้วก็ไม่ต้องให้คนนั้นสั่งแล้ว จบเลยเหลือแค่สำนักถังก็พอ เออให้ตายให้หมดเลย
<laughs> เธอเราอยู่ฝั่งไหนกันแน่
<chuckles>
<laughs> เราหุนหวย
เออ
ไม่ยอมฟังอาจารย์ใหญ่อ่ะราชครูนั่นน่ะ
เหมือนเป็นกองทัพที่ทำแบบเอาไว้ให้เขาโชว์ของเฉยๆพวกน่ะ
คุณนะเขาเหาะกันเห็นไหมเหาะได้บ่ล่ะเจ้านะ
โอ
โอ้
้
อุ้ย เยี่ยม
อืมเออ ไปไปเหมาทีเดียวให้หมดเลย
โห ของเล่นเขาเยอะเนาะ
อืมเหมือนกับเป็น ที่ให้เขาโชว์ skill ให้เราเห็นเฉยๆนี่แหละ
ใช่
ทหารธรรมดาน่ะ
โอ้ เทหมดหน้าตักหรือว่าเอาไปตายหมดหน้าตักวะงง
แย่แล้วนั่นผู้ทำพิธีลำดับ3เทวปักษามรกต ผู้ทำพิธีลำดับ4ราชสีห์ทนงตน
โอ้โห โอ้โห
ผู้ทำพิธีลำดับ5คันศรน้ำแข็ง
โอ้เขามาแทบจะหมดแล้วนะของเราไม่มีใครมาเลยเหรอ
ทัพใหญ่เทียนโต
ถือว่าระดับสองเป็นแบบ
ที่อยู่ในเมือง
ช่วยตลอดเวลาแต่อันดับหนึ่งไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
อยู่ในอันตราย
เออว่ะ
เออ
อันดับหนึ่งอาจจะมา มาเกะมาได้เลยนะมากันปะ
เพราะอันดับหนึ่งไม่มาไหนมา
ถอยกลับไม่ทันแล้ว ทหารเทียนโตที่อยู่ในเมืองคงไม่รอดแน่
นี่เพิ่งจะโหมโรงทัพใหญ่เทียนโตก็ยับเยินซะแล้วนี่ขนาดท่านผู้ทำพิธีไม่ได้มาด้วยตัวเองแต่ส่งผู้ทำพิธีทั้ง6มาแทน เทียนโตจะพินาศเมื่อใดนั้น
อ๋อผู้ทำพิธีไม่ได้มาเอง
ก็ขึ้นอยู่ที่เวลา
อืม
ผู้ทำพิธีทุกคนยกเว้นเชียนเต้าหลิว
อ๋อ ครับผม
จักรวรรดิวางแผนล้มทุกอย่างในคราเดียว
อ๋อแสดงว่ามีหกคนแต่
อืม
สงครามที่ด่านเจียหลิงนี่
แกน่ะมีผู้ทำพิธีอยู่แล้ว
เทียนโตต้องยืนหยัดผ่านไปให้ได้
นี่เหรอ รวมแกด้วยก็เป็นเจ็ดใช่ไหม
อืม
อันดับหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยถ้างั้นเรายังไม่เห็นอันดับหนึ่งเนาะ
ก็ ก็อันดับหนึ่งไง
ข้าจะเอาชีวิตเจ้า
ที่เรียกว่าผู้ทำพิธี
เออว่ะ
มาล้างความอัปยศ
มีเจ็ดคนนี่ว่ะเออ
เขาส่งมาก็คนนั้นพูดว่าเขาส่งมาเขาไม่ได้มาเองก็แสดงว่าเขาก็อยู่ทางเดียวกันนั่นแหละไม่ได้มี
อืม อืม งั้นใช่เอองั้นอยู่ทางเดียวกัน
อืม
โอเค
โอ้ยเธอเราไม่เห็นทางแล้วว่าคือเขามากันมีแต่คนเก่งๆอ่ะ
เขาน่ะเทหมดหน้าตักจริงๆแต่เราน่ะ
ใช่ของเราเทแบบไม่มีประโยชน์อ่ะเออเหมือนเททิ้งจริง
เททิ้ง เททิ้ง
เขาไม่เพียงเคลื่อนไหวฉับไวการสอดประสานก็ไร้ที่ติ
เออ
โอ้ยทวดทวดมาช่วยหน่อยค่ะ
แต่ว่า
ใช่ต้องทวดเรานะ
ก่อนหน้านี้ข้าเพิ่งจะปราบมือกับปีปีตงมาสองหน
ทวดกับผู้ทำพิธีอ่ะ
พลังวิญญาณถูกผลาญหากใช้แสงแห่งเทพสมุทรมาเสริมพลังของตรีสูเทพสมุทรก็จะ
เออ เฮ้ยหรือว่าเขาไปตามกันมา
ใครตาม
ยิ่งผลาญพลังจิตข้า
เอ้าปู่ไป
แต่สละสองคนนี้
เกาะเทพสมุทรเอ
เออ
ไม่ลงสักที
อ
หากยังยืดเยื้อ
เชเต
ปู่พิษใช่
พลั
้
ไหม
งของข้าจะยิ่งถูกเผาผลาญ
ที่เขาว่าเขามีภารกิจอ่ะ
เออว่ะเออปู่พิษไปไหนวะอันนี้ปู่ทวดไหม
13 สุวรรณตรีศูนย์กระบวนที่หนึ่ง คลื่นลมไร้สิ้นสุด
ปู่ทวดที่เขาไปหาสาวนะเขาอาจจะไปตามมันมามาทั้งนั้น
ก็นั่นแหละฉันก็หวังว่าอย่างนั้นเขาจะไปเจอกันแล้วเขาอาจจะมาก็ได้แต่ว่าปู่พิษนะไปไหน
เออไปพักผ่อน
ไปเรียกเปล่าไปเรียกปู่ทวดเขารู้จักกันไหมปู่ทวด
ไม่แน่ใจ
ทวดกับปู่กับปู่พิษอ่ะ
ตอนนี้พลังของข้ามีไม่ถึง6ส่วนจากพลังทั้งหมด
โอ้
ใช้คลื่นลมไร้
อืม
ย
สิ้นสุดโจมตีให้เข้าเป้าก็ยังลดลงด้วย
อืม
ทำยังไงดีอ่ะ
เอา
อันนี้ใคร
กราบทูลฝ่าบาทกองหน้าที่บุกเข้าไปในด่านเจหลิงปะทะกับทัพวิญญาจารย์ที่ผู้ทำพิธีของจักรวรรดินำทัพคาดการคร่าวๆบาดเจ็บล้มตายเกินแสน
ตายหมด โอ้ สมควร ไปไม่ต้องมีละเทียนตัว
โอ้
อืมสมควร
ราชครูทำไงดี
หุ่นห่วยเขกบักกอกสักดอกเลย
ต้องรักษาจำนวนผู้รอดชีวิตให้มากที่สุดขอแค่ทัพใหญ่เทียนโตยังอยู่เราก็จะมีโอกาสพลิกกลับมาชนะ
อย่ามาถามราชครูทำไงดีไปถามไอ้
ฝ่าบาท
อืม
ส่งสั่งถอยทัพเถอะ
ข้างๆนะ ที่ตัวเองฟังเขาตอนแรกอ่ะ
อ๋อ
มาหาพอแบบไปเกิดปัญหามาถามราชครูเอาไงดี
เออ
โอ้ย หงุดหงิดให้ฝ่าบาทว่ะ
เออ
ลูกศิษย์อะไรไม่ได้อาจารย์เลย
เนาะมันเป็นยังไงไม่รู้อะ
เอาอีกแล้วเขามีตัวแรเทียมใหม่แล้ว
เออโอ้โหอย่างเท่แต่ละตัว
โอ้ โห
เนาะเท่จัด ลำดับสามลำดับสี่วะดิ
กลับมาเถอะ ป้าเสียเป็นแสนเลยเหรอเมื่อกี้
ใช่แสน หลับตา
หลับป่ะ ใครจะมาหรือเปล่า
ปู่ทวดกับผู้ทำพิธีแน่เลยฉันว่าปู่ทวด
ใช่ปูพูดต้องมาแล้วนะกับชื่อเลยนะถ้าพูดแบบวิธีชื่อเลยนะ
ปู่ทวดปู่ทวด อะไรวะเจนเหวียนจีอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเลย
ผู้หญิงอ่ะที่น้องนิงหลงหลงจะไปคืนอ่ะจะไปแทนอ่ะ
ผู้ทำพิธีฝ่ายเราเนาะ
ใช่ผู้ทำพิธีฝ่ายเราผู้หญิงอ่ะที่เป็นแฟนกับปู่ทวดอ่ะ
เอามีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
<laughs> เพิ่งเห็น
โอ้โหเอามาเบิร์ด ดูดิ
มีทุกอะไรนึกว่าซาฟารีเวิลด์
เออ
โอ้ยพวกแกก็เก่งเกินดูดิทำร้ายทหารธรรมดาธรรมดา
เออเอา
พวกแก ดูฝั่งเราดี ฝั่งเราไม่มีวิญญาจารย์เลยเหรอมาผูกเลย เอาต้องปล่อยอะ โอ้ สู้ก็ยังไม่ได้สู้แค่วิ่งเข้ามาให้เขาเผา
ใช่ อ้าว
จักรวรรดิเทียนโต
หัวเราะยังไอเลย
มีวันนี้ด้วยเหรอ
เอ้าทำไมแววตาหน้าเป็นอย่างนั้นนะ
อืมเขาจะรู้สึกไม่ดีแล้วว่าแบบคนตายเยอะทำไมแบบหัวเราะอะไรอย่างงี้ป่ะ เหมือนแบบไม่มีความเห็นใจต่อมนุษย์ด้วยกันนี่ป่ะ ใน
โอ้โหกองศพ โอ้โหกองศพเป็นแสนอะ
อืมโอเค
หากถอนกำลังไม่ทัน ทัพเทียนโตที่อยู่ในเมืองต้องจบสิ้นแน่
สถานการณ์พลิกผันจะถอยกลับได้หรือไม่ยังไม่แน่ถ้าถูกวิญญาจารย์จักรวรรดิขนาบโจมตีทัพเราต้องเสียหายหนักแน่
เจ้าหนุ่มนี่หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วล่ะสังหารให้ได้โดยเร็วกวาดล้างเทียนโตเยอะ สงครามที่เมืองซีหลู่เจ้าแพ้หมอนี่ วันนี้ข้าสองพี่น้องร่วมมือกัน กอบกู้ศักดิ์ศรีจากความอัปยศคืนให้กับเจ้าเป็นเท่าตัว
เขายังไม่ใช้ค้อนเลยนะถังซานใช้แต่ตีเสริมนะ
ใช่
ก่อนทัพเทียนโตจะถอยออกจากด่านเจียหลิง
เท่
อย่าคิดว่าจะได้รุกคืบ
โอ้โหเหงื่อแตกเลยอะใช้พลังเยอะมาก
เขาคือผู้ทำพิธีลำดับ3และผู้ทำพิธีลำดับ4
เฮ้ยจะเห็นโฉมหน้าเหรอ
อืมทรงหล่อนะ
เออเหมือนจะรอเลย เฮ้ยไม่แก่เลยอะ วัยรุ่นอยู่เลย
เจเด
โอ้โห
อะไรเงี้ย
ทักษะที่8นภามรกตทะเลเมคาผันผ่านไวว่อง
เอาปูเจี้ยน เอ้า
ผู้ทำพิธีลำดับ3เทวะปักษามรกตนิสัยเย็นชาปกติจะไม่ค่อยลงมือง่ายๆแต่ว่าครั้งนี้กลับใช้ทักษะที่8สู้กับพรหมยุทธ์กระบี่ทันที
ทักษะสับเปลี่ยนจริงเท็จ
เฉินซินกูหลง วันนี้พวกเจ้าสองคนได้ตายด้วยน้ำมือข้าก็นับว่ามีเกียรติแล้ว
ปูยานะ
อืม
ทักษะที่8รอยสัตว์ตลกเสียง
โอ้
โอ้โหชื่ออย่างเท่ชายสัตว์ถลกเสียน
ซื่ออย่างเท่เลยบอก
<laughs>
เอ้า
เอ้า คุ้มข้างตีกันเองเหรอ
อ้าว
ใช่
ตาแดงเหรอ โอ้
อืม
ยโดนครอบงำ อืมโอ้ยพี่ไต้ก็โดนเหรอ
ควบคุมวิญญาณยุทธไม่ได้เลย
ไปเร็วเข้า
เราจะกู้สถานการณ์กลับมาได้ยังไงอะมันคิดภาพไม่ออกเลยอะ
ทักษะวิญญาณร้อยสัตว์ผงกศีรษะ ควบคุมวิญญาจารย์สายวิญญาณยุทธสัตว์ระดับต่ำกว่ามหาปราชญ์ได้
หืม
ปู่
ทำพิธีลำดับ4ราชสีห์ทนงตนฝีมือร้ายกาจ
เอาออกมาได้อะ
มักเลี่ยงการร่วมมือกับผู้อื่น ครั้งนี้กลับรวมพลังกับลำดับ3เพื่อสู้กับเรามีพิรุธชอบกล
เทวะปักษามรกตกับราชสีห์ทนงตนระดับ97สู้กับเราสองคนกำลังก็พอฟัดพอเหวี่ยงไม่ต้องร่วมมือกันหรอก ลำดับ3และ4คุมเชิงกับพรหมยุทธ์กระบี่และกระดูก ดูจะระวังมากเกินไป
อ้าว
เนาะ
เหมือนกำลังยื้อเวลาเพื่อดึงความสนใจ
ผู้ปอ
เออมาเหรอ
อะไรสักอย่าง
ไหนว่าแกไปทำธุระ
เออแกกลับมา
โอ้แอบอูนี่เองธุระแก
ไม่แกน่าจะไปเรียกคนมาแล้วเปล่าเอ้ยเราคิดในแง่ดีกลับมาก่อนไง
เออ มาสำนักเฮาเทียนมาทั้งสำนักก็ได้
เหมือนจะโจมตีรุนแรง
เนาะเจ้าสำนักก็ 98
แต่ไม่ได้ทุ่มเต็มกำลัง เบี่ยงเบนความสนใจ
เออ
รอ
เหมือน
เพราะว่า
อะไร
กับเขาแค่กำลังยื้อเราเอาไว้
คนนั้น
เขาแค่ดึงเราเอาไว้ไม่ให้สนใจอย่างอื่น
ไม่ค่อยแบบ รวมอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดอะ
ทำให้เรา ไม่เห็นภาพรวม แย่แล้ว
แย่แล้วพรหมยุทธ์คันศรน้ำแข็ง
พรหมยุทธ์คันศรน้ำแข็งฟาบาท
โอ้เล็งไว้เหรอ
คันสอน